สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สส.ประชาธิปัตย์ชี้บิ๊กตู่ไปคลองโอ่งอ่างทำคนปักใจเชื่อช่วยอัศวินหาเสียงชัด 2 เมษายน นายพนิษฐ์ วิกิตเศรษฐ์ สส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อเขียนในเรื่อง บิ๊กวินในเงาบิ๊กตู่แสดงความเห็นกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถูกวิพากษ์วิจารณ์การลงพื้นที่คลองโอ่งอ่างรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนในช่วงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพโดยมีรายละเอียดดังนี้ ผมเชื่อว่ามีคนตั้งคำถามถึงท่าทีของพลเอกประยุทธ์ในช่วงไม่กี่วันมานี้โดยเฉพาะการลงพื้นที่และให้สัมภาษณ์สื่อกับสื่อมวลชน โดยเฉพาะวันที่ 30 มีนาคมพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแม้จะระบุว่า ไม่ได้เชียร์ใครแต่คนส่วนใหญ่ที่ได้ยินได้อ่านต่างตีความว่าหมายถึงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครฉะนั้น ถ้าจะหาเสียงลองถามต่อไปสิว่า ของเดิมน่ะที่ทำมาแล้วมีอะไรบ้างเขารู้หรือยังและจะทำอะไรต่อตรงนั้นหรือจะทำอะไรใหม่ ถ้ามารื้อทิ้งทั้งหมด ถามว่าจะไปได้อย่างไรคำว่าจะทำอะไรต่อ มันสอดรับกับสโลแกนของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง กรุงเทพต้องไปต่ออย่างบังเอิญหรือไม่ อีกวันต่อมาช่วงเย็นวันที่ 31 มีนาคมพลเอกประยุทธ์ควงแขน พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่คลองโอ่งอ่างรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชน โดยเป็นภารกิจที่ไม่ได้อยู่ในกำหนดการอีกครั้ง การลงพื้นที่พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้คงไม่แปลกอะไรหากแต่การเลือกลงพื้นที่คลองโอ่งอ่างในช่วงนี้และวันเดียวกับที่มีการรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันแรกมันยิ่งทำให้คนปักใจเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์กำลังช่วยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองหาเสียงทางอ้อมแม้ไม่ได้มีประโยคไหนสื่อถึงก็ตาม เพราะการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองโอ่งอ่างจนได้รับรางวัลต้นแบบในการปรับปรุงภูมิทัศน์ในเขตเมืองของเอเชียประจำปี 2020 จากโครงการ ตั้งถิ่นฐานมนุษย์แห่งสหประชาชาติ ซึ่งประกาศรางวัลไปเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2563 เป็นสิ่งที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองใช้เป็นผลงานมาโดยตลอดและนำมาหาเสียงในครั้งนี้ด้วย พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะตั้งแต่วันแรกที่รับสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมันจึงสร้างความหวาดระแวงและไม่ไว้วางใจ เจ้าหน้าที่รัฐว่าจะจัดการ เลือกตั้งได้บริสุทธิ์ยุติธรรมจริงหรือไม่และจะมีการใช้กลไกฝ่ายอำนาจมาเอื้อให้กับผู้สมัครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษหรือไม่ในเมื่อผู้นำยังทำตัวสองแง่สามง่ามลับๆล่อๆ การที่ผู้มีอำนาจ ไม่ได้ วางตัวเป็นอิสระตามหน้าที่ของตัวเองย่อมสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบให้กับผู้สมัครคนอื่นๆการกระทำแบบนี้มันไม่เพียงทำลายบรรยากาศการเลือกตั้งที่คนกรุงเทพรอมา 9 ปีหรือเป็นการตัดสิทธิ์คนกรุง ให้ได้รับสิ่งดีๆเท่านั้น แต่มันยังทำให้รู้สึกว่ามีใครพยายามที่จะรักษาอำนาจของตัวเองไว้โดยทำทุกอย่างให้คน จากฝ่ายตัวเองชนะ ความคืบหน้าล่าสุดพลังประชารัฐรับศึกหนักโดนทำลายป้าย วอนเห็นใจหากขวางทางให้โทรแจ้งอย่ารื้อทิ้ง 2 เมษายน นางสาวบุญณดา สุปิยพันธ์ รองโฆษกศูนย์การเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าพรรคพลังประชารัฐมีนโยบายเรื่องการติดป้ายหาเสียงโดยเน้นย้ำกับผู้สมัครสก.ทุกเขตให้ใส่ใจเรื่องการติดป้ายให้เป็นไปตามระเบียบการติดป้ายหาเสียง อย่างถูกต้องถูกกฎหมายที่สำคัญต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งผู้สมัครสก.ทุกคนให้ความสำคัญและใส่ใจในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ โดยกำชับบริษัทหรือทีมงานติดป้ายไม่ให้กีดขวาง คนเดินเท้าการจราจรไม่ทำลายต้นไม้และทรัพย์สินของทางราชการ โดยการลงพื้นที่ตรวจป้ายและแก้ไขด้วยตัวเองและเมื่อพบเจอความผิดพลาดก็รีบแก้ไข อย่างทันท่วงทีเพราะ เข้าใจถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี แต่ที่ผ่านมาเพียงไม่กี่วันหลังรับสมัครเลือกตั้งสก.ต่างเจอศึกหนัก เนื่องจากป้ายถูกทำลายถูกถอดแล้ว นำไปโยนทิ้ง ไม่เว้นแต่ละวันทั้งที่ติดป้ายตามระเบียบการติดป้ายอย่างถูกต้อง ทุกประการจึงวอนขอความเห็นใจอย่าทำลายหรือทิ้งกันเลย และสุดท้าย หากพี่น้องประชาชนพบป้ายของพรรคที่ถูกทำลาย ชำรุด หรือกีดขวางการสัญจร ให้รีบแจ้งเข้ามาโดยด่วน พรรคจะรีบจัดการแก้ไข และหากมีข้อเสนอแนะ เพิ่มเติม สามารถส่งเข้ามาได้ทุกช่องทาง เพราะทุกเสียงของพี่น้องประชาชน คือสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐให้ความสำคัญอย่างที่สุด นางสาวบุญณดากล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ปลอดประสบ เบรก ประยุทธ์ อย่าแสดงความเห็นชี้นำ คุณสมบัติเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร 1 เมษายน คุณปลอดประสบ สุรัสวดี อดีตรองนายกรัฐมนตรี เขียนข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ระบุว่า กรุณาอยู่เฉยๆ อย่าไปช่วยใครเป็นอันขาด การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพและสก.จำนวน 50 เขต ครั้งนี้ ผู้คนตื่นตัวกันมาก มีคนสมัครผู้ว่า 17 คน สก.กว่า 500 กว่าคนมั้ง คนหนุ่ม คนสาว รุ่นใหม่ถึง 9 รุ่น อายุประมาณเกือบล้านคน มีโอกาสใช้สิทธิ์เลือกตัวแทนท้องถิ่น มาดูแลชีวิตความเป็นอยู่ การศึกษา การสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมในเขตบ้านเรือนของคนเป็นครั้งแรก ประเด็นที่น่าสนใจมากอีกอย่างก็คือ สก.ทั้งหมดสังกัดพรรคการเมือง หรืออาจเรียกว่าพรรคการเมืองเป็นผู้ส่ง โดยมีนโยบายของพรรคนั้นๆกำกับ ซึ่งนับเป็นนิมิตหมายที่ดีต่อการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย เพราะทำให้เกิดการเชื่อมต่ออย่างเป็นทางการ และเป็นระบบระหว่างรัฐบาลและรัฐสภากับผู้นำท้องถิ่น และก็ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้เกิดความเชื่อว่าผลของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและสก.50 เขตครั้งนี้จะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมากสำหรับการเลือกตั้งใหญ่ หรือเลือกตั้งสสที่คงไม่นานก็จะเกิดขึ้นด้วยความสำคัญดังกล่าวแล้วทำให้ประชาชนนักวิชาการและสื่อทั้งหลายแสดงความกังวลและความเป็นห่วงใยต่อท่าทีและการแสดงออกตลอดจนการพูดจาของท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ในขณะนี้เมื่อ 29 มีนาคมท่านทำตัวเป็นพญาน้อยชมตลาดแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ครั้นพอถูกถามท่านก็ว่าต้องการไปเห็นกับตาวงเล็บเดิมไม่เคยเห็น ครั้นนักข่าวถามว่ามาช่วงนี้เหมาะหรือเพราะกำลังจะมีการเลือกตั้ง ท่านก็ทำมึนโต้ว่าเป็นช่วงหาเสียงหรือทั้งที่ ทั้งที่จริงแล้วน่ะเหลืออีกเพียง2วันเขาก็จะเปิดรับสมัครกันแล้ว โต้ไปเรื่อย ที่สำคัญน่ะวงเล็บแย่ ที่สุดก็คือท่านไปแสดงความคิดเห็นแบบชี้นำในประเด็นคุณสมบัติของผู้สมัครเช่น 1. เป็นคนมีคุณภาพ 2. เป็นแบบอย่างของสังคม 3. มีทัศนคติที่ดีหรือไม่แถมลากไปพูดถึงรากเหง้าของประเทศไทยเสริมเข้าไปด้วยวงเล็บแบบนี้แทบไม่ต้องเดาเลยว่าพูดถึงใครและพรรคไหน 4. สุดท้ายท่านพูดเองว่าฝากถึงประชาชนต้องเลือกนักปฏิบัติที่ทำงานจริงทำงานสำเร็จวงเล็บโอ้ my god แบบนี้น่ะเอ่ยชื่อคนปัจจุบันไปเลยก็แล้วกันนะ ในฐานะประชาชนคนหนึ่งในฐานะนักการเมืองที่ประชาชนเคยเลือกมาเป็นสสในฐานะเคยเป็นผู้นำพรรคที่ใหญ่ที่สุดของประเทศมาก่อนผมคิดว่าท่านนายกน่าจะทำไม่เหมาะสมเพราะท่านน่ะมีส่วนได้ส่วนเสียทั้งทางเกือบตรงและทางอ้อม พรรคพลังประชารัฐเสนอท่านเป็นนายกและพรรคนี้ก็ส่งสก.ครบทุกเขต ผู้ว่าอัศวินท่าน ก็เป็นคนตั้งสมัยคสช.ไม่ใช่หรือ และตอนนี้ก็กลับมา ลงมาอีก โดยอ้างว่า เพื่อสานต่องาน ก็คือทำงานต่อในตำแหน่งที่ตัวท่านตั้งให้นั่นเองฉะนั้นไม่ว่าท่านจะพูดอย่างไรว่าท่านไม่เกี่ยวกับฝ่ายใดคนเขาถึงไม่เชื่อไงครับ